สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจของเรามานำเสนอ อุปกรณ์ฆ่าเชื้อพกพาตัวใหม่ล่าสุดนะครับ UVC Sterilizer ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับ ใช้ในครัวเรือนนะครับ ใช้ในบ้านหรือใช้กับ อุปกรณ์ต่างๆของคุณได้นะครับ เช่น โถสุขภัณฑ์ ตู้เสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋าถือคุณผู้หญิง คุณผู้ชาย ก็ใช้ได้นะครับ สามารถฆ่าเชื้อที่โถสุขภัณฑ์ได้ด้วยครับ ใช้แสง UVC ฆ่าเชื้อนะครับได้ 99.9% เลยนะฮะในระยะเวลาเพียงแค่ 5 นาที ใช้เพียงแค่อาทิตย์ละ 2 ครั้งครับ โถสุขภัณฑ์ของคุณจะไม่มีเชื้อโรคนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรค ครอบครัวของคุณจะมีสุขภาพที่ดีนะฮะห่างไกลจากเชื้อโรค และห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บครับ ทีนี้เรามาดูตอนปิดไฟนะครับ ว่าเราจะเห็นแสง UVC ทำงานยังไงครับ นี่ครับ เมื่อปิดฝาลงอุปกรณ์จะทำงานตลอดเวลานะครับ เป็นเวลา 5 นาที นี่ฮะที่เราเห็นเป็นอย่างนี้ครับ แต่เมื่อเรายกขึ้นเกิน 30 องศาอุปกรณ์จะตัดการทำงานไปครับ แบบนี้ฮะ อาทิตย์นึงใช้แค่ 2 ครั้งนะครับ เพราะว่าแสง UVC จะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย และเชื้อรา รวมถึงเชื้อโรคทุกชนิดนะครับ เมื่อเชื้อโรคไม่สามารถเติบโตได้ กลิ่นเน่าเหม็นก็จะไม่มีนะฮะทำให้สะอาดปราศจากเชื้อโรค ทีนี้เรามาดูนะฮะว่า ชาร์จ 1 ครั้งใช้ได้กี่วันครับ กรณีใช้กับโถสุขภัณฑ์นะฮะเราใช้ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ เราสามารถใช้ได้ถึง 40 วันเลยทีเดียวครับ พูดง่ายๆว่า เดือนหนึ่งชาร์จครั้งหนึ่งก็ยังได้ครับ สะดวกสบายมากเลยนะฮะทีนี้วัสดุอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีตัว อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ UVC Sterilizer แบบพกพา มีด้วยกัน 2 สีนะฮะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้สีดำสีเทานะฮะ มีคู่มือให้ มีสายชาร์จให้นะครับ คืออุปกรณ์ตัวนี้สามารถใช้หัวโทรศัพท์มือถือของคุณนะชาร์จได้ ใช้ power bank ชาร์จก็ได้ครับ หรือชาร์จในรถยนต์ก็ได้ สะดวกมากๆเลยครับ วันนี้ฮะเรามาจัดโปรโมชั่นครับ ปกติราคา 1,990 บาท วันนี้เปิดตัวสินค้าใหม่ เราคิดเพียงแค่ 1,590 บาท ยังมีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยครับ รีบหน่อยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัด ตัวนี้เป็น rare item เลยนะครับ เหมาะกับทุกบ้านเลย มีประโยชน์มากๆครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อสินค้าจากทางเพจของเราของแท้รับประกัน 1 ปี มีปัญหาเราเปลี่ยนตัวให้เลย ขอบคุณมากครับ